สวัสดีครับผม ช่องเกษตรธรรมะธรรมชาตินะครับ ครับการพัฒนาเกษตรกรการทำมันสำปะหลังครับ ปัญหามันสำปะหลังก็คือนี่ครับ โรคใบด่างนะครับนี่ครับ นู่นครับแปลงปูนู่นของญาติกันครับก็มีแต่ใบด่าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็คือนี่ครับที่ผมตัดต้นมันทิ้งนี่ครับ นี่คือเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับคือตัดเพื่อคัดสายพันธุ์ครับรอบแรกผมซื้อมา ไปได้สายพันธุ์ที่ว่าไม่ค่อยเป็นโรคมาครับแล้วก็มาคัดรอบหนึ่งก็คือไปถอนต้นที่ว่าเป็นโรคออกครับมันก็ทำให้ เสียหาย มีช่องว่างเยอะระหว่างต้นมัน ก็ช่างมันครับเพราะว่าปีนี้ผม ไม่คิดว่า เราจะเอาแต่คุณภาพปีแรกครับ เพราะว่าเราจะได้น้ำหนักน้อยลงเพราะว่ามันเราหายไปเยอะครับ ก็คือต้นไหนไม่ดีผมก็จะคัดออกครับ ที่มีใบดิกดิกใบอย่างลงมาครับดีที่ผมได้ได้มันพันก้านแดงมันนะครับ มาจากแถวกลางนะครับนี่ครับ บางทีต้นเห็นไหมครับอย่างนี้ไม่เอาครับเพราะว่ามันมีกิ่งหนึ่งที่เป็น ใบหยิกใบด่าง ผมก็จะเอาต้นนั้นออกกันหมดเลยครับ อันนี้คัดรอบหนึ่งแล้วตอนมาตัดต้นพันธุ์ก็ คัดอีกรอบหนึ่งครับ เสียงดู เสาๆนะครับเพราะว่า ไอ้แบกต้นมันไกลครับนี่ครับ มันจะได้น้อยแต่ว่าเราก็คัดคุณภาพครับนี่เขาจะแบกเก็บไปเรื่อยครับนี่ครับ แปลงนี้นะครับ ตอนนี้หลังจากปิดด่านเขมร เขาบอกมันก็ขึ้นราคานิดนึงนะครับแต่ก่อนช่วงนั้น บ่นกันเต็มเลยครับเพราะว่าเหลือบาทเดียวครับ บาทเดียวบาทสิบตังค์ห้าตังค์ตอนนี้ขึ้นมาทราบมาว่าก็มันรวมก็บาทห้าสิบนะครับที่ นี่ครับติดลำเทเมนชัยโคราชนี่ครับ โคราช อำเภอลำเทเมนชัยนะครับอันนี้ผมอยู่อำเภอคูเมืองครับแต่ว่ามันรวมขึ้นนิดนึงแล้วครับแต่ว่ามันลงแป้งก็ว่าที่โทรไปสอบถามนะครับก็คือ ไอ้ลงแป้งบอกว่าโคราชนะครับที่ชุมพวงครับ บอกว่าไอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็สองบาทสิบห้าตังค์นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะลดลงไปเรื่อยครับเดี๋ยวผมจะเอาแป้งไปวัดนะครับว่า หัวมันมันจะได้แป้งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยจะทำคลิปเล็กๆสั้นๆเล็กๆไว้ให้ดูครับเพราะว่า ตอนผมปลูกก็จะได้มาถ่ายดูว่าเป็นเป็นโรคไหมครับ แล้วผมจะทำเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปครับให้เกษตรกร แถวๆ บ้านเราเผื่อได้มีต้นพันธุ์ไว้ใช้ปลูกที่ไม่เป็นโรคครับไม่เน้นว่าเออเราขายให้ได้กำไรปีปีนั้นปีนี้อย่างเดียวคือว่าปัญหาก็คือ เราปลูกไปเป็นโรคไปด่างแล้วก็ไม่กล้าออกเพราะว่ามันจะเสียเสียที่ว่างไปสามก็ไม่ทันกันอย่างนี้ครับมันก็เลยเป็นปัญหาเรื้อรังคือว่าเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรคตลอดตอนผมถอนออกนี่ก็แม่ก็บ่นนะครับว่า มันก็เสียหายต้นพันธุ์แต่ว่าใครใครก็ทำอย่างนั้น มันก็เสีย พื้นที่ในการปลูกมันเนี่ย เราก็ต้องเอาออกครับเพราะว่าพอมาเห็นเดินหลายๆรอบครับเดินมันอายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเราเช็คไปเรื่อยๆครับมันก็จะเหลือต้นพันธุ์ที่เป็นโรคน้อยมากแล้วเรามาตอนมาตัดต้นพันธุ์เราก็คัดอีกครับ ต้นนี้มันหลงเหลือเหลือตามมาเราก็คัดอีกครับแล้วจะไปปลูกรอบหน้าเราก็ต้องคัดอีกครับว่าเผื่อมันลงไปครับบางทีเราก็ตาละลาย มันลงติดเชื้อไปครับ นี่ครับคือการพัฒนา ไอ้เกษตรกรบ้านเรา มันก็น่าจะมีทางแก้นะครับ บางทีเราทำไม่แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ นี่ครับก็ยังพยายามแก้เลยครับ ก็คือเอาต้นพันธุ์ที่ไม่มีโรคไปปลูก มันก็จะ ลดน้อยลงไปแล้วเราตอนปลูกแล้วเราก็ไปคัดอีกคัดไปเรื่อยๆครับ เหมือนทำนาครับ เราคัดต้นข้าวนกข้าวแดงข้าวอะไรออก มันต้องคัดพัฒนาไปเรื่อยครับ เพราะว่า ไอ้ถ้ามันเราไม่พัฒนามันก็ย่ำอยู่กับที่ครับ ก็พัฒนาการเกษตรไปเรื่อยครับ ที่จริงผมก็ทำอย่างอื่นเป็นหลักนะครับ ผมชอบ ทำพวกทุเรียนพวกส้มเขียวหวานส้มโอส้มอะไรผลไม้ผมก็ปลูกไว้เยอะ แต่อันนี้มันก็อยากปลูกไว้พัฒนา เกษตรกรในในส่วนของทำมันนะครับ เพราะว่าจะทำยังไงให้ใบด่างลดลงแล้วก็หัวมีคุณภาพขึ้นครับ ก็คอยติดตามดูนะครับว่าที่ผมปลูก มันจะออกยอดมามันจะมีใบด่างไหมครับ ผมก็ว่าถึงมีก็จะน้อยลงก็เราจะคัดอีกรอบครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้แล้วครับว่าการพัฒนาเกษตรกรทำมันของมันเรา มันจะเริ่มต้นยังไงครับ เออในส่วนของงานวิจัยเขาก็พัฒนาไปครับ หาสายพันธุ์ที่มันทนทานมา แต่คัดแบบโบราณก็คือพัดแบบนี้นะครับ เอาต้นพันธุ์ที่ไม่เป็นโรคมาปลูก แล้วก็ ต้นไหนมีลูกติดมาก็เอาออกไปเรื่อยครับ ออกไปให้หมดครับ มันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มากล่าวประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวคอยติดตามด้วยนะครับ